ล่วงลงมาจากอวกาศ ผ่านลงมา อวกาศหลายชั้นหลายตลบ
อ่าให้ดูชัดๆหน่อย
แล้วก็ลงมาถึงแผ่นดิน
ให้ดูชัดๆหน่อย
ล่วงลงมาจากอวกาศ ผ่านลงมา อวกาศหลายชั้นหลายตลบ
อ่าให้ดูชัดๆหน่อย
แล้วก็ลงมาถึงแผ่นดิน
ให้ดูชัดๆหน่อยแบมาแบมือแบมือเออ
แผ่นดินมนุษย์โลก
อ่า
ตกเป็นสมบัติแผ่นดิน
อ่า
กรมศิลป์ต้องเก็บเอาไปรักษา
เออ แล้วอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของตาอ้อนยังไม่อนุญาตครับ
ก้อนเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็เล่นกลมันก็หาย
ช่างอ้อน เอาไม่ได้อันนั้นคน
เพียง
วางแผนครับเขาวางแผนจะเอาของผมครับ ให้คุณวันชัยเป็นคนให้คุณวันชัยติดตามนะครับเรื่องหินจันทคาตนี่ครับ ผมเองผมก็มีพยานหลักฐานอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะครับ แล้วมีคุณเติ้ลด้วยเป็นพยานให้ผมนี่เอาถ้าคนนั้นเอาไปผมว่าหิน หินก็จะไม่เป็นอันตรายหรอกครับ
ทีนี้ ปืนยิงไม่แตก
อ่า
ระเบิดถูกก็ไม่แตก
โอ้คน
หินจันทคาต
คนพูดชื่ออะไรครับ
เป็นสมบัติแผ่นดินแล้ว
คนพูด ชื่อ
พระพุทธเจ้าเป็นหน้าที่ของแผ่นดินก็เลยจะเก็บไปรักษา
ครับผมอันนี้จะเอาไปฟรีๆผมไม่ยอมครับ
เอากันไป
ขอบคุณครับสวัสดีครับ